สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนจ้ะ อากาศบรรยากาศสดชื่นขนาดเลยเด้อจ้ะเด้อ แดดออกอุ่นๆ ลมพัดเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บาน อากาศสดใสค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ก็เฮอมีแต่ความสุขทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็โชคดีตลอดไปเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีเวลาก็มานั่งจิบกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนเนาะจ้ะ คุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะ คุยกันไปนำ นั่งจึ้งนำกันนำ ว่างั้นเถอะปะ กาแฟสวนหลังเฮือนจ้า มื้อนี้เอื้อยเฮ็ดจั่งใดคะ เอื้อยก็ไปออกเฮือนไปตั้งแต่เช้าพุ้นนะคะ เอื้อยก็ได้ อันนี้มาเป็นตอนบ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ได้ ออกไปแล้วไปเรือค่ะ ไปท่าเรือกับแฟนแต่เช้า ก็ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ พอดีย้ายเรือพี่นาดีมาไว้หม่องเก่า เพราะว่าหม่องที่เอาไป แฟนเอื้อยย้ายไปเมื่อ 3 อาทิตย์ก่อนนั้น เพิ่นเอาไปทาสีเนาะค่ะเนาะ ทาสีทางหลัง ก็เลยเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เพิ่นว่างั้น มื้อนี้ก็เลยเอื้อยก็เลยไปนำ ก็เลยล่องพี่นาลีเอามาไว้หม่องเก่า จากนั้นก็ไปซื้อของอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ค่ะ วันนี้เพิ่นมาขับรถมา รถเพิ่นอยากติดอะค่ะ มื้อนี้รถเป็นรถติดนำทางด่วน รถมันเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน เป็นอากาศดี คนก็หยุดงานแม่นบ่คะ ก็ โอ้ แฟนเอื้อยไปเอาตะเหลืออยู่โรงรถมา บ่ได้ซอยเพิ่นดอกค่ะ เพิ่นงานผู้ชายเพิ่น ก็เลยมาบัดนี้มาน่ะฮอดเฮือนแล้วล่ะค่ะ เพิ่นโทรศัพท์เข้า โทรศัพท์เข้า เพิ่นหมู่เลยโทรมาว่า โตอยู่กะเลอ เพิ่นว่า เฮาน่ะไปหา เพราะว่าเพิ่นผ่านมาพอดี เอื้อยก็เลยบอกว่ามาแม่เอื้อยว่าซั่นนี่บอก เพราะว่าแต่เฮาก็ยังบ่ฮอดเฮือนเนาะ จักหน่อยก็ฮอด ก็พอดีมาฮอดเฮือนหน่อยหนึ่ง เอาของเข้ามาเก็บเนาะค่ะเนาะ ก็พอดีเพิ่นมาฮอดพอดี ก็เลยดื่มกันหน่อยหนึ่งค่ะ ถามว่าน่ะกินข้าวนำอยู่ว่า บ่ เพิ่นว่าบ่กิน พอดีผ่านมาแล้วเพิ่นเลยอยากเห็นหน้า ก็เลยก็คุยกันบักเหิงเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีงานเพิ่นตอนแลงว่างั้นเถอะปะ เพิ่นต้องฮอดเฮือนก่อนบ่าย 3 โมงเพิ่นบอก ก็เพิ่นก็จะหาไปเมื่อกี้เนาะค่ะ อันนี้มันก็บ่ายโมงเนาะค่ะ บ่ายโมงกว่าๆ นี่กัน บ่าย 2 โมงตอนนี้ เพิ่นเลยไปเมื่อกี้นี่ ก็ได้คุยกันเนาะค่ะก็ อันกินน้ำส้ม ก็เลยก็เอาเฮอจัดการเรียบร้อยแฟนมันก็มานำค่ะนั่งคุยกันก็ม่วน อันนี้แห้งไซให้ฟังเนาะค่ะเนาะเพื่อนผ่านมาโดยบ่ได้ตั้งใจว่างั้นหรอปะ เพราะว่าเฮาผ่านมาแล้วเฮาก็เลยโทรหาทุโต เพราะว่ามันผ่านเฮือนพอดีมันต้องเลี้ยวเข้ามาน้อยนึงมันก็เป็นเฮือนเอ้ยสิค่ะ ก็เลยดีที่ว่าเธอเอ้ยอยู่ดีที่ว่าอันโทรมาตอนเอ้ยอยู่เรือก็บ่ได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ ก็คุยกันตักคุยตักไงล่ะค่ะแล้วก็ไปเพื่อแฮปปี้แต่ละคนก็แฮปปี้หัวเราะกันก็ จนแควแห้งว่างั้นเถอะปะแล้วก็เลยพันก็เลยเมื่อพัน เอ้ยก็มาเอ็ดทันเอ็ดนี่เอ้ยค่ะ ก็พอดีเอาอัน ชุดที่แฟนเอ้ยทำงานอยู่นำเรือเนาะค่ะเนาะที่ว่าเพิ่นทาส่งทาสีเอามาซัก เอ้ยก็ใส่เครื่องอันซักผ้าอยู่ ก็จากนั้นก็ต้มกาแฟก็เลยมานั่งแห้งอยู่นี้ แฟนเอ้ยเพิ่นกินไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย อากาศสดชื่นเลยค่ะอากาศดีดีอากาศ มันเป็นอากาศที่ว่าแดดอุ่นๆแต่ว่าลมพัดก็พันเย็นๆใช่ค่ะ มันแล้วก็เลยอันทำให้มันบ่เหนียวตัวเนาะค่ะเนาะมันก็เลยมีแหงเอ้ยว่าหั่น มากับกาแฟอุ่นๆกับอ้อย Tutaphafan นะคะเด้อ แต่เอ้ยไปหาน็อตสองน็อตน็อตใหญ่ดอกค่ะเอ้ยก็หาซอยพันอยู่นำเรือบ่พอ พันก็เลยนึกว่าสงสัยเฮาเอาเสื้อนำถุงกางเกง แล้ววันนี้เฮาก้มเฮาเตอหรือว่าถุงเสื้อเนาะค่ะเนาะผู้ชายเพิ่นชอบ เอาเสื้อแล้วลืมสิค่ะเอ้ยก็มาเบิ่งนำมัน ชุดที่เพิ่นทำงานก็บ่เห็นมีแต่ค้างเลยว่าหั่น ก็เลยไปซื้ออันน็อตหั่นอีก2อันเอามา2อันเนาะค่ะบ่ได้เอามาเยอะ เพราะว่าเพิ่นเอาไปขันแต่เลยเพิ่นเอาออกแล้วสงสัยเพิ่นไปวางแล้วเพิ่นเลยลืม เอ้ยก็เพิ่นบ่เห็นก็เลยได้ไปซื้อมาใหม่อันที่ว่าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ก็ไปซื้อมาใหม่แล้วก็ซื้ออุปกรณ์เอ็ดนั่นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะก็เลย ก็มาฮอดก็พอดีได้งานอยู่ค่ะจนว่าเพิ่นก็แฟนเอ้ยเพิ่นก็ทำงานของเพิ่น ถามบอกว่าเนอเฮาซอยบ่ต้องเพิ่นว่า คลิปนี้ก็จักคุยเตอฟังเนาะค่ะเนาะ น่ะมานั่งจึ้งอันบ่เว้าบ่จาพันก็ไหลอยู่แม่นบ่ค่ะ มันก็บ่อันนั้น เพราะว่ามันเป็นคลิปกินกาแฟก็สไตล์เอื้อย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ เว้าเรื่องรอบตัว เว้าเรื่อง ก็ส่วนมากก็เรื่องตัวผู้เจ้าเนี่ยค่ะ บ่ได้ไปเว้าเรื่องเผอดอกค่ะ เฮิงๆ จั่งน่ะ อันนั้นถ้าว่ามันผ่านมา มันเป็นตาเล่าเอื้อยก็เล่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เป็นตาเล่าเอื้อยก็บ่เล่าค่ะ เพราะว่ามันน่ะไปอันพาดพิงถึงผู้อื่น เฮาก็บ่อยากเป็นเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากสิเป็นเรื่องของตัวผู้เจ้านะคะ เรื่องนำเกิด นำครอบครัว นำเฮือนเนาะค่ะเนาะ นำสวน นั่งบรรยากาศดีๆ นำสวนหลังเฮือน ก็พันลมเย็นๆ นี่พันมีแฮงชื่นใจเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ แบบเอื้อยตุ๊กตานี่ก็นะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ความสุขนี้ต้องทำเองค่ะ ถ้าเฮาบ่ทำ